กลับสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะ วันนี้ผมพูดทำน้ำในรายการ PUD TV กันเช่นเคยผมนะ ในวันนี้ผมนะ ผมก็จะมาทำการ react คลิปครับผมนะ โอ้โห ซึ่งมันเป็นเกมที่ผมแบบสนใจมากเลยฮะโคตรสนใจอ่ะ ไม่รู้ทำไมแบบเฮ้ยมันสนใจมากเลย
5 minutes later.
นี่ครับ นี่คือคลิปต้นเหตุครับผมนะที่ทำให้ผมอยากเล่นเกมนี้แบบอยากมากๆอะฮะเข้าใจปะ เนี่ย ดู โอ้ ผู้ชายท่านที่จะเข้าใจแคปชั่น โอ้ โอเคเราไปดูกันดีกว่า คือมันสวยเกินนะเนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัวหลักมันเนี่ยมันชื่ออะไรเนี่ยยังไม่รู้จักชื่อมันเลย ไปดูเลยป่ะวะ อันนี้เป็นคลิปแรกนะ โอ้โห เต็มจอไป โอ้โห Candy Land Escape 1เดี๋ยวคือไอช่องนี้ครับผมไม่รู้นะว่าเขาเป็นช่องที่เขาทำเกมเกมนี้หรือว่าเป็นช่องที่เอามาทำแอนิเมชันเพื่อโปรโมทเกมเกมนี้นั่นเองครับผมนะผมไม่รู้นะฮะไม่รู้หลายคนได้ดูหรือเปล่าแต่ผมไม่เคยดูฮะเอาง่ายๆไปดูดีกว่า ช่องนี้ที่ทำ Five Nights Freddy อ่ะไอ Springtrap อ่ะที่มันกลายร่าง เฮ้ยมีเสียงด้วยนี่เมื่อกี้ได้ยินปะ เขารู้ได้ไงว่าเสียงพูดมันจะเป็นอย่างงี้วะจะบอกว่าเขาไอ้นี่มาให้ทำแน่เลยนะ request มาให้ทำ ชัวร์ หรือไม่ก็เป็นค่ายเดียวกันนะ โอ้ยมาแล้วว่ะ อีสัตว์อุ้ย ดูมันเดิน ดูมันเดินทุกคน อุ้ยแข่งกะลู อันนี้ teaser แรกฮะไม่รู้มันมีอะไรน่าสนใจป่ะ เฮ้ยมาแล้วว่ะใครวะนะ Hacker Man แน่เลยใช่ไหม นั่น <laughs> ว่าแล้วโอ้โห Hacker Man จริงด้วย นี่ไงต่อสาย เรียบร้อยอ่ะ สั่นสั่นสั่น เอาตายนะตายนะเอา แฮกเกอร์ว่าไงหนีแฮกเกอร์หนี เฮ้ยเอาปิดคอมแล้วไปแล้วครับ อุ้ยเสียงเมื่อกี้ อุ้ยเสียงสมจริงมากเลยฮะ เฟรดดี้ไม่สมจริงขนาดนี้เนี่ย โอ้ มาแล้วว่ะ เรียบร้อยโดนไวรัส firewall ฮะ ล้างสมอง ตื่นเลย มาแล้วโหดูเดินดูเดิน โอ้แต่ถ้าเดินอะไรนี่คือแบบสุดยอดมากเลยนะถ้าเห็นมันเดินอย่างเงี้ยในเกมจริงเดินอย่างเงี้ยอยู่ข้างหน้าเรานี่คงหลอนน่าดูอะ เฮ้ยเอ้า ทำไมแสดงปกติอะ เฮ้ย โอ้ยโชว์วิกลจริตไปหนึ่งดอก เรียบร้อย Candy Land นะดูแอนิเมชันเปิดตัวมัน โอ้โหสวยจัดดูดิ ไปคลิปต่อไป มาแล้วฮะโอ้โหดู โอ้โหดูตัวไอตัวนี้มันชื่ออะไรเนี่ย สวยจ้าจัด Candy Land นะ มีซูซี่เอาซูซี่เหรอ ดูหน่อยดิ ซูซี่ นี่ไงเจอแล้ว เห็นครั้งแรกซิมเลยฮะ จีซ่าโอ้โห ดูตัวมัน โอ้ยนี่ไงไอคลิปที่มันดูนี่ว่าที่ผมให้ทุกคนดูเมื่อกี้ โอ้โห
Please enjoy your stay.
เฮ้ยโอ้โหสวยจัด เบบี้นี่ตายเลยฮะเบบี้ตกงานเลยอะ เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยหัวล้ออ่ะ เฮ้ยแฮกเกอร์แมนแฮกเกอร์แมน อ๋อตอนแรกมันยังปกติอยู่ใช่ไหมฮะแฮกเกอร์แมนมาแฮกมันเนี่ยเรียบร้อยอุ้ยเด็ก สวัสดี
Hi, sweetie. Are you lost?
สวัสดีรักคุณหลงเหรอ อุ้ย ปากหลุดเมื่อกี้บอกว่าอะไรวะ
Sweetie, are you lost?
อ๋อ where are you คุณอยู่ไหน อุ้ย แต่หน้ากากตกนะ
Are you okay?
อุ้ย โอ้โหโคตรน่ากลัว แต่ว่าน่ารักก็น่ารักนะฮะพอถอดหน้ากากนี่คือแบบโอ้โห ดูปากไม่ดีขยับไปแมงมุมเลยอะ โอ้ย ดูดิ โอ้โหถ้าเกิดเบบี้ปิดหน้ากากก็ยังคงหลอนอยู่แต่มันหลอนแบบไม่เท่าอะแต่นี่คือปิดหน้ากากปุ๊บน่ารักเลยแล้วเปิดหน้ากากคือโอ้โหคนละตัวเลยฮะ จีซ่า เอาใส่ไป ตุ้ม ยังไง เอ้าแบตหมดพอดี แบตหมดหรือไอ้แฮกเกอร์แมนมันปิดใช้งานวะ
Are you okay?
เฮ้ยวิ่งดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Help me.
ช่วยด้วย อ้าว แย่แล้ว ตายแน่เลยว่ะ ไอเด็กนี่ โอ้ย เรียบร้อย Join Discord now for next escape ฮะ โอ้โห นี่ Discord ตรงนี้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์แม่ก็ได้เผื่อทุกคนอยากเข้า Discord ไปเพื่อไปดู escape ต่อไปนะ ไป โอ้ยนี่ไง อ๋อ escape ต่อไปใช่ไหมอันนี้ escape 3โอ้โห เมื่อกี้คือสมันพังเหรอ รูปหัวใจมันจากสีเขียวเป็นสีแดงไง โอ้ ไพ่ไอ้จิงโจ้นี่โผล่มาบ่อยมากเลยฮะ โอ้โห ดูดิ ขนาดไพ่ยังโผล่มาเลย เฮ้ย ไม่ใช่จิงโจ้อ่ะ ใครวะเนี่ย ต่อไปว่ะเมเดโทคิโทคิถูกปะเนี่ย น่าจะทูคินะฮะทูคิ มาแล้วว่ะ เกมน่าสนใจมากเลยฮะ อุ้ย ดู โอ้โห โอ้ย เวอร์จัด เมื่อไหร่มันจะมาวะเนี่ย อาจจะมาพร้อมกับพวกเกม Final Fantasy ฮะ คนเล่นเกมสยองขวัญนี่คือแบบ เช็คแคสกันไม่ทันอ่ะถ้ามันมาพร้อมกันหมดเลยนะ มันมาแล้วว่ะ หุ่นยนต์มาเดินแปลกๆว่ะมันเดินเหมือนคนเลย คนใส่ชุดอยู่ปะเนี่ย มันเดินไม่เหมือนไอ้นั่นไอ้นั่นมันเดินอีกแบบหนึ่งอันนี้มันเดินแบบ ยังไงอะเหมือนคนอะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมีอีกตัวหนึ่งยืนอยู่เห็นไหมน่ะนั่นนั่นนั่นเนี่ยไอ้แคนการูอ่ะอ้าวสั่นสั่นสั่นแล้วสั่นแล้วไงต่อ อ้าว ทำไมปากมันมีอะไร ที่มันเป็นจุดๆๆก็คืออะไรวะปากมันขยับไม่ได้ไม่ใช่เหรอทำไมมันต้องมีไอ้เนี่ยโครงสร้างปากอะไรมาด้วยอะ Hi there เรียบร้อยมา อันนี้คืออะไรเนี่ย อ้าว เมื่อกี้ยัง Hi there อยู่ไม่ใช่เหรอ ตอนที่ฉันสร้างที่นี่เหรอ
I was inspired by one thing.
ฉันได้รับแรงบันดาลใจมาจากสิ่งหนึ่งเหรอ
Inspired by one thing.
เฮ้ยโอ้โห
Joy.
จอยอะไรคือจอยวะโอ้ความสุขฮะ อ๋อได้รับมาจากความสุข นี่คือความสุขไอ้นี่คืออะไร ไอ้นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย เอ้ยผมว่ามันน่าจะมีคนเร่งแสงแหละแต่มันไม่มีตัวน่าจะมีแค่ลูกตา Golden Lane Studio Present นะอันนี้คือชื่อของสตูดิโอนี้ไอ้รูปสิงโตเนี่ย Candy Land อ๋อนี่คือ เอ้าไอ้ค่ายนี้ทำเกมเหรอเนี่ยเคยเห็นแต่ทำคลิปอันนี้ทำเกมเลยว่ะ
Not supposed to happen.
โอ้อันนี้อะไรเนี่ยเมื่อกี้พูดว่าอะไร not supported to happen สิ่งนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้น
None of this.
ไม่มันแปลว่าอะไรวะไม่ใช่สิ่งนี้เหรอหรือไม่มีสิ่งนี้ โบกมือไปแล้วไอ้ตัวนี้ โอ้เฮ้ยอันนี้เหมือนช่องของคุณบีมซ่าเขาน่าจะเอาไป react แล้วมั้งฮะผมจำได้อันเนี้ย ผมไม่เคยเห็นอยู่แหละผมเคยดูเปล่าวะไม่เคยมั้งแต่เขาเคยเอาไป react นะฮะทุกคนอาจจะไปดูคลิปเขาได้ฮะเดี๋ยวขึ้นตัว i ไว้ข้างบนนี่อ่ะไป
But they wouldn't
ข้างบนบอกว่าประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นนะอ๋อข้างล่างบอกว่าแต่ไม่ยอมทำตามที่บอกฮะคืออะไรวะ
do as they were told.
เฮ้ยอะไรแบบ
Do as they were told.
เห็นนะเห็นนะเห็นนะ เนี่ยอันนี้ถ้าเกิดมันขยับเร็วกว่านี้มันน่าจะแบบปกปิดไอ้ตัวนี้พอจะได้อยู่อะแต่นี้มันขยับช้าไงให้หมวกตัวตลกด้วยฮะแล้วเป็นหน้ากลมๆหมุนปะเนี่ยผิดเกมแล้ว โอ้ย เนี่ยทุกคนดูดิ นี่เกมมันเหรอ ดูกราฟิกเกมมันโหแล้วแบบออกมาแนวแบบศิลปะนิดหน่อยอะ แต่ขยับนี่คือขยับหันกลับหลังไปนี่แบบมันคือ CG เลยอะไม่รู้เกมจริงจะเป็นยังไงเมื่อคุณมาถึงข้างบนมันบอกว่าเมื่อคุณมาถึงอะอ๋อนี่จะเป็นสถานที่ที่มีมนต์ขลังอะ
It was supposed to be
คุณจะไม่มีทาง
Where nothing
ที่นี่ไม่มีอะไรอะทำไมแปลว่าที่นี่มีอะไรวะ want to อ๋อคุณจะไม่อยาก กลับออกไปแน่เลยใช่ไหม
could ever go wrong.
นี่ไงไม่อยากออก เรียบร้อย
But as my brother once said,
เฮ้ยเมื่อกี้บอกว่าอะไรแต่ว่าพี่ของฉันเคยบอกไว้ว่า
anything can be
ทุกอย่างสามารถซ่อมได้ด้วยการยิ้มเพียงเล็กน้อยเท่านั้นโอ้โห
fixed with a little smile.
อ๋อ นี่คือไอตัวตาแดงๆใช่ไหม ใช่ผมพูดผิดอะดิใช่ไหมอ๋อมันไม่ใช่ตัวแบบเป็นตัวลับอะไรเหรอมันคือตัวนี้ใช่ไหมไหนตาแดงเนี่ยอ๋อแล้วไอตัวที่อยู่บนรถนั่นก็คือนี่ไงตัวเดียวกัน
Anything can
นี่ไง
be fixed with a little
อันนี้เป็นตัวของ chapter แรกฮะถ้าเกิดเกมมันมาที่จะออกมา chapter เรียบร้อย Candy Land อะโอ้โห สวยจริงแต่สวยจัดเลย โอ้โหเนี่ยซูซี่อ่ะโคตรสวยเลย จีน่า โห นี่เลยฮะ บัตรทองโอ้โหแปลกๆอะซูซี่ Snack Time มองไม่ชัดเลยไหนดูดิ อยากเห็นว่ะ อ๋ออันนี้เราดูใช่ไหมโอเคไม่เอาละ ดู คุณเธอฮะ โอเคฮะผมอยากฝากไว้เพียงเท่านี้แหละฮะโอ้โหมาเพื่อที่จะมาติดตามเกมนี้โดยเฉพาะเลยฮะไม่ใช่เพราะอะไรอะถ้าไม่มีตัวนี้ผมก็ไม่ทำคลิปนี้หรอกจริง ดูโอ้โห 4K 60 fps นี่ไงโอ้โหดูคุณเธอฮะ โอเคฮะ ลาไปด้วยภาพนี้ดีกว่าครับผมนะก็ใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยผมนะก็เอาเจอใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ